สวัสดีครับแม่พี
อืมกินแอปเปิ้ลกับหน้าน้ำครับ
กินแอปเปิ้ลกับน้ำน้ำครับ
ครับ อืมอร่อยไหม
อร่อย อืม
งำงำงำ
เดี๋ยวน้องหงจะเฮ็ดแจ่วเนาะมาเบิ่งนำกันว่าน้องหงจะตำแจ่วสูตรใด สูตรน้องหงแต่น้อยพู้นแหละ <laughs> ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็
ยำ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 รัก
เอาแจ่วสูตรน้องหงไปเฮ็ดกินเลย รับรองว่าแซ่บติดใจเลย
ช่ำๆเลย สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า
นี่อยู่ร้านครับ
เมื่อวานตอนแลงแม่ปุ้งไปเจอหมากแงวอยู่ตลาดแม่ปุ้งอั่น จ่มอยากกิน ได้สี่ห้ามื้อละแม่ปุ้งไปตลาดแม่ปุ้งพัดได้พอดี แต่ว่ามันมีมันสองหัวเนาะเอามาหัวหนึ่งเอามาซีมมันก่อนว่ามันสิแซ่บบ่
จ้า ถ้ามันแซ่บมาแลงค่อยไปหาอีกเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวน้องหงจะเฮ็ดแจ่วเนาะมาเบิ่งนำกันว่าน้องหงจะตำแจ่วสูตรใด สูตรน้องหงแต่น้อยพู้นแหละ
เบิ่งนำกันครับแม่ปรุงเฮ็ดสูตรใดสู่กินมื้อนี้
โทรไปอ้างยายอยู่บ้านแต่เช้ายายก็ย้านตลาดลืดแก่นมะแงวอย่าไปกลืนได้ว่าซั่นลูกอยู่อยู่ในท้องนั่น
อืม จะ
คักหลาย
อมกินเปรี้ยวๆส้มๆมันแล้วก็คายในเท่านั้นแหละ
ไปถามยายอยู่บ้านว่าอั่นมื้อนี้กินมะแงวหรือสิกินตำมะม่วงดียายว่ากินทั้งสองจึงอิ่ม
จ้า นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสูตรน้องหงตำแจ่วนะครับผมบัดนี้
ตำแจ่วเฮ็ดแจ่วนำแล้วเราก็แกะมะแงวลง
จ้ะ
อืม ส้มเขียว
ส้มเขียว อืมนางเบิ่งแมวปรุงตำเลยเด้อบัดนี้
บ่บ่บ่เผ็ดโพดบ่
โอ้ยอย่าเผ็ดหลาย
สดบ่ได้
จ้ะ พริกตามด้วยน้ำตาลช้อนหนึ่งเลยบ่
จ้ะ
อ๋อน้ำตาลช้อนหนึ่งเลยครับคุณนะ
ย้านเผ็ดส้ม ซิมเบิ่งจนจะว่าจินอนแล้วยังมาซิมมะแงว หน่อยหนึ่ง
ผงชูรสบ่หลายปานนั้น พอแล้วเออห่วยคันบ่คุ้มนี่ก็สิบ่เบิดถ้วยเบิดช้อนติเดี๋ยวนี้
สั่งละ
เออ นี่
ลืมกระเทียม
จ้ะ
กระเทียมใส่
กระเทียม คุณนะ ขาวจากผักจักยังเป็นยัง
น้ำตาล
ตำให้ละเอียดเนาะบัดนี้ กินน้ำบ่กินว่าซั่นนะ
เออยังไม่เชื่อเลยมันจะนอนตื่น
<laughs> เดี๋ยวมันสวงเขาก็นอนตื่น ตำต่อบัดนี้
แล้ว
เสร็จแล้ว เช้านี้บ่
เราก็จะเอามาใส่ปรุงนำอยู่พี่แม่
ใส่ถ้วยก่อน
บ่อยากกินของพริกผงก็เลยตำเอา
บ่อยากกินพริกผงตำแจ่วเอาเลยครับ แล้วน้องสิปรุงหยังต่อนะบัดนี้ใส่หยังอีกบัดนี้
เฮ็ดเป็นแจ่วน้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลา
ใส่หลายเค็มหลาย
จ้ะ เริ่มมีเป็นแจ่วขึ้นมาแล้วครับ ยังอีก
ข้าวคั่วเหรอ
เหลือข้าวคั่วหน่อยๆใส่น้ำเลย นี่ ต้องใส่หลายก็ได้ พอหอมๆเลยเจ้
ส้มแก้ว
แล้วล่ะบัดนี้
<laughs> ก็ซ้ำนี้ตัว
อ่ะชิมเบิ่ง
อืม คือเผ็ดแท้ ใช่ปะ
แล้วเผ็ด
เค็มปะ
เผ็ดเข้ม น้ำตาลใส่อีกบ่
น้ำตาลสีอย่างน้อย
มันเข้มน้ำปลามันมันเข้มมันบ่เข้มแบบอันนั้นนะ ใส่ให้มันเข้มเกลือยังสิแซ่บกว่าเข้มน้ำปลาเด้อ
ได้แล้วมะเงียวลงก็พอดี
เข้มน้ำปลาแบบหูรับตับไหม้เลยออกหูไป
อืมเค็มยังล่ะ
<laughs> เอามาชิมไหมหน่อย
น้ำตาลใส่แล้วก็มะเงียวใส่บ่
เติมน้ำตาลใส่อีกครับ
เอามะเงียวใส่มันก็จางแล้ว
น้ำปลาเข้มบ่บ่ค่อยมักนะคันเข้มเกลือยังพอแซ่บอยู่
อืมชิมมังกรมันบ่เค็มแล้ว
อืมบ่เข้มแล้วว่าซั่น น้ำปลานี่มันเข้มเป็นแรดโพดครับบ่บ่มักปานใดเนาะ
แซ่บ
ถ้าเป็นเกลือนี่สิโซภานำบักคักเลยครับ
เอาลงได้ปะเนี่ย
เอาเบิ่งน้องหงเอาบักแงวลงครับผมบัดนี้
โอ้
นี่
เนื้อมันน้อยอะ
บักแงวส้มอยู่แม่นบ่
เปรี้ยวบ่คัก
เดี๋ยวขอชิมบักแงวกัน
ชิมเมื่อวานนี้ หน่อยหนึง
น่าจะ
ใส่เลย
แก้กัดกับน้ำปลาได้อยู่เนาะคันส้มๆ ครับขอชิมก่อน ในหนึ่ง
น้อยๆสิลึบได้อยู่
ขออีกจักหน่อยนะ
เอ้า ชิมบ่
ชิม ชิมกันครับ
ให้ เอฟ ซี กินนำไหม คำนี้ให้ เอฟ ซี
อืมแซ่บแล้วครับ
คำแรกชิม
บักแงวมาตัดน้ำปลาเข้มพอดีเนาะบักแงวมันสมแห้ง
ก็จังว่า
มันมาตัดกับน้ำปลาเนี่ย
พูดแต่น้อยหนึ่ง
แซ่บอีหลีครับ นะครับขอสองในเลยบัดนี้ ตักแจ่วใส่น้ำนะครับ เอฟ ซี กินน้ำกันนะครับอ้วก น้ำน้ำแจ่วใหญ่แล้ว มาได้ครับนี่สองคำต่อตัว อืม สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอนากุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งแปดสอง ศูนย์ห้าห้าเก้า สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย บ่ได้รสชาติเลยเกินก่อนครับ
ซิมมาซะ
<laughs> น้ำลายสอปากอยู่เนาะเลยเกินก่อนเลย
ซิมซิมมาซะพวกนี้แกะลง
<laughs> คุณแม่สิแก่บ่ทันแล้วครับผมสดไปสามสี่ใน
แอปเปิ้ลและมะม่วง
<laughs> เดี๋ยวขอแกะใส่จะข้าวนะครับ
ส้ม ไม่ได้ชู แล้วก็มีนี่เจอ
ตาดาได้แล้วให้คุณแม่คนครับอันนี้
อ่ามันจะไปเสร็จน้ำ
นี่ ได้แล้ว โอ้น้ำลายแตก อืม กันได้
เปรี้ยว
จะ
ไปล้าง
เข้ามาที่สอง มาเดี๋ยวจะ เอฟ ซี กินส้มมะเงี้ยว
อืม เอาในทิ้งขยะ มาให้ถือไป นี่ครับได้แล้วไปกินข้างหน้ากันครับผมมัน เนาะ เอกกับน้องนั่งกินน้ำกันวันนี้
มาได้จ้ากินส้มมะเงี้ยวกับน้องหง มา
มาครับ <laughs> เกินก็แน่ค่อยว่า บ่เลือดในบ่ จับบ่ กินได้ไร
ก็จะไปหาไปซื้อมาเอง
กินได้ไรแล้วกินน้ำตาม ยาระบาย
อืม เปรี้ยว
นี่ เป็นได
สมใจอยาก
สมกับอยากมาโดน ขนาดผมกินสามซี่ในครับ เหงื่อหัวออกกระหม่องเลย จี๊ดจ๊าดคัก สมเนาะ นะครับ อยากซอยมาแล้ว ขอตัวกินบักยาวกันครับวันนี้
เอา ไหลแล้วไปแล้ว
อืม แซ่บครับแซ่บ
อยู่ไหน
นะจริงจังครับ
แล้ว
เจอแล้วอะ
มาแล้วครับกินส้มบางอย่างกันครับผมวันนี้
ได้แอปเปิ้ล
นานๆได้กินแอปเปิ้ล สวัสดีครับ เอฟ ซี เลย
สวัสดีครับแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ลกับน้าน้ำครับ
ครับ อืมอร่อยไหม
อร่อย อืม
งำงำงำ
เผ็ด ผมครับ แซ่บ มาแล้วจ้ะกินส้มบางอย่างกับน้องหงเดี๋ยวน้องก็จะได้ขอตัวกินส้มก่อนนะจ๊ะ <laughs> แซ่บแห้ง เที่ยวสุดน้องหงจะหน่อย
อย่าให้ใส่กันเด้อ
บอกคักบ่ได้หยุดนาน
นี่นะครับของมันแจกประจำรถใน
หยุดบ่ได้นะ
แซ่บครับ
เที่ยวสุดนี่แซ่บ
อืม
ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็
ยำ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 รัก
เอาแจ่วสูตรน้องหงไปเฮ็ดกินเลยรับรองว่าแซ่บติดใจเลย
ช่ำๆเลย น้ำแจ่ว
เข้ากันแฮง เสียดายบางอย่างเนื้อน้อยเนาะ
เอ้าเกิดเป็นจั่งซี้อยู่แล้วเนาะ คันเนื้อหลายก็ต้องเป็นบักแงวหวานพุ่นแหล้วค่อยสิเนื้อหลายจักหน่อย
บางอย่างหลังบ้านหงมาเนื้อหลายๆ
งานบ่ ไอ้แต่บักแงวหวานนี่เนื้อหลาย
น้อยบ่น้อยสิ เนื้อใหญ่ๆ
ติดคลองน้ำได้บ้านเจ้าของ
ยำยำ
ปีนี้เป็นอยู่ห้องบ่หลายปลาบ้างกำลังสุก
เหงื่อย่อย <laughs> เหงื่อย่อย
เฮ็ด
<laughs> นี่หัวเปียกแล้ว
เดี๋ยวน้องหงกับหลานก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าได้จ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า เผ็ด สดต่อ